สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับมื้อนี้ ตรงกับวันที่ สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้อง พาเบิ่งลูกอ๊อดกินอาหารพี่น้องฮวกนอกฤดูเด้อพี่น้องนี่ นี่ผมกำลังเปลี่ยนน้ำให้เขาอยู่นะครับ ผมบ่ผมย่านน้ำเขียวมรกต <laughs> คือของคือของเฮียเกียงศักดิ์แต่มันตายนะครับ ของเรานั้นสูตรของเรานี่บ่มีตายนะครับ ผมอยากได้แบบเราแต่ว่ามีบ่เป็นนะครับก็เลยเอาสูตรนี้นะครับ มันเป็นอาหารนะพี่น้อง ตัวใหญ่ได้อพี่น้องตัวใหญ่ได้เด้อ เป็นอาหารบ่ครับกองอยู่ ด็อกเตอร์ให้เขานะครับ ว้า ชุดนี้ตัวใหญ่ๆพี่น้องใหญ่ไปๆมันฝนบ่ตกจักเที่ย ฝนบ่ตกห้ามเขาจักเที่ยพี่น้องมันใหญ่พุ่นน่ะเห็นบ่ อันนี้ตะกอนเขาเด้ อันอาหาร อันนี้อาหารนี่คือมูลเขานะครับ กินอาหารแล้วก็ออกมาเป็นก้อนตัวนี้ เห็นบ่ครับนอนอยู่ข้างล่างเต็มอยู่ แต่อยู่ว่าเมื่อหมื่นกว่าตัวนี่แหละผมว่า ชุดนี้นะครับแต่บ่ได้สมเล ถือว่าเป็นฮวกนอกฤดูนะครับเพาะลูกอ๊อดลูกกบ นอกฤดูนะครับ ผมคิดว่า เพราะเขาฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็เลย ถือว่าเป็นฤดูนอกฤดูนะครับแต่ว่าสิเป็นจังไดก็คือเก่านะพี่น้องสิรอดบ่รอด รอเบิ่งนี่พี่น้องแต่ว่าเขาขึ้นดีๆเห็นบ่ ขึ้นลงขึ้นลงดีๆพี่น้องมันกินเงี้ยล่ะ มันน้ำใสมันเห็นแต่กี้บ่เห็น แต่ก่อนผมใส่น้ำนั่นแต่พอเด้ แต่ก่อนผมใส่น้ำไอ้ ใส่น้ำบ่อเพาะ บัดนี้มันได้มีปัญหามันตาย จักตายย้อนน้ำเน่าหรือตายย้อนฝนตกนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นย้อนฝนตกนั่นแหละ มันผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเอาน้ำนั่นแล้วก็น้ำบ่อตอนนั้นมันก็มันก็เน่านะพี่น้อง มันสิออกสีเน่าๆนะครับ มันแต่ก่อนมันมี มันมีตะกอนหลายผมก็เลยเปลี่ยนเอาเป็นน้ำเอาน้ำบาดาลเพาะแทนนะครับ อันนี้ได้สี่มื้อได้เลยพี่น้อง ได้ห้ามื้อแล้วผมสี่มื้อแล้วผมเพาะวันที่สามสิบนะครับ สามสิบเอ็ดพอวันที่ยี่สิบเก้า มีวันที่สี่เมื่อไหร่ยี่สิบเก้าสามสิบแล้วก็เริ่มหนึ่งหกสองสามสี่ห้าพอดีนะครับ ห้ามื้อนะครับ อืม นี่ก็หัวเข็มมุดเลยพี่น้อง เทียบแล้วนะครับซ้ำคอต้นวัดนะ ทอดทอดตอนบัดหัวใหญ่นะครับ เสมอกันนี่ดีนะครับ ผมให้อาหารที่ที่ได้ป่ะเนี่ย แต่ก่อนผมให้ห่างๆนะครับ สองตารางเมตรหนึ่งผมให้สี่สี่จุดนะครับแต่ก่อนอันนี้ผมให้แปดจุดนะครับให้สี่ขึ้นนะครับผม หลักๆนี่เห็นไหมพี่ อาหารทั้งนั้น ลูกไส้เอาให้นะครับบ็อกเซอร์ กินหมดเลยพี่น้องน้ำมันเช้ากินหมดทุกมื้อ ทุกมื้อทุกมื้อเช้าให้เช้าให้แรงนะครับกินหมดนะครับ บ่เหลือเลย ผมก็เลยเดี๋ยวอันนี้แหละ เลี้ยงต่อไป เลี้ยงจนเขาใหญ่เหมือนว่าผมคิดว่านะครับ ว่าเขากินดีไหมใหญ่ไวไหมอาหารมื้อนี้ไหมพี่น้อง ใหญ่เอาใหญ่เอานะครับโปรตีนมันสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เนาะมันเป็นใหญ่ไว ผมว่าเสียวลงไปข้างล่างหรือสิไว้ข้างบนดีพี่น้องว่า ถ้าไว้ข้างบนก็ย่านห้าแต่ฝนตกห้ามมันสิเดียสมรี ไว้ข้างล่างก็ย่านตายคือเก่านะครับจักสิจังไดดี แต่ว่าสุดท้ายก็สิลงไว้ข้างล่างคือเก่าน่ะมื้ออื่นผมว่า ผมเปลี่ยนมุ้งใหม่แล้วมุ้งเก่ามันมีนั่นหลายโพดมันเป็นไขมันหลายเป็นไขมันนะครับ สงสัยเขาสิ แพ้ไขมันน่ะมันได้ตายหมู่ก่อนนั่นหรือว่าฝนตกนี่ล่ะ ฝนตกแล้วหายไปเลยไหมพี่น้อง นิดหน่อยนึงนะครับ กำลังขึ้นขานะครับชุดก้อนนั่นชุดสิบเอ็ดนะครับ ชุดสิบกับชุดสิบเอ็ดกำลังขึ้นขา แต่ว่าชุดเก่านี่ขายแล้วนะครับยังอยู่เหลือตัวละสองบาทพี่น้องชุดเก่าเลย ขายได้ประมาณ อะไรเนาะ ได้ประมาณบ่ถึงหมื่นดอกประมาณหมื่นบาทนี่แหละตีเป็นเงิน ขายไปแล้วเท่าไหร่ บ่ถึงหมื่นดอกเท่าไหร่อ๋อผมจำไม่ได้ บ่ถึงหมื่นดอกพี่น้องรวมแล้วนะครับชุดเก่า มันได้หน่อยนึงนะ ชุดแรกขายไป โอ้ขายไปประมาณพันสี่ร้อยตัว ตัวละสองบาทนะครับได้เงินมาสองพันกว่าบาทอันนี้ก็เหลือสองบาท ก็ได้ประมาณสี่ห้าพันนี่แหละพี่น้องชุดเก่าตีเป็นเงินนะครับ อืม หนาขึ้นดีแล้วพี่น้องหนาดิ เขาตัวนี้นะเขาเริ่มหนาพี่น้อง หนาดีดี ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย เห็นไหมครับผม งามงามพี่น้องแต่ว่าที่รอดบ่รอด <laughs> ขันฝนมาตกก็สิรอดที่ดอกผมว่า นี่นะบุบปั๊มบุบปั๊บลงเลย มุดขึ้นมุดลงดีดีพี่น้องเห็นปะ นี่เขามากินเงี้ยนะพี่น้องเขาสงสัยเขาถือไฟแล้วมันแลนมาอยู่บ่ มึงอื่นมีบ่ มึงอื่นก็บ่หลายบ่บ่ทอมหม่องไฟนะครับหม่องไฟหลาย อืม อันนี้ผมถ่ายอยู่หม่องตื้นๆมันก็เห็นชัดนะครับผมต้องไปถ่ายลึกๆบ่บ่ค่อยเห็น น้ำบ่ลึกเลยพี่น้อง สี่หาเส้นหนึ่งทั้งทั้งตื้นทั้งลึกก็สิบกว่าเส้นสิบเอ็ดสิบสี่เส้นนี่แหละ ผมว่าจะให้น้ำสูงๆก็บ่ให้สูง ผมอยากเขามีปัญหานะครับแบบใหม่ แต่ก่อนผมให้น้ำถึงว่า สี่สิบเส้น ให้สูงก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะเขาก็ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง หรือว่าสิไว้จักสิบมื้อเอาไว้จักสิบมื้อเนาะพี่น้องเนาะจั่งค่อยลงข้างล่างเนาะ มันจั่งสิแข็งแรง หรือสิเฮ็ดจั่งใดดีพี่น้องโทรโอนคอมเมนต์มา มาให้ความคิดเห็นผมนี่พี่น้อง ผมบ่ทันมั่นใจว่าเขาสิรอดบ่รอดในจุดนี้แต่ว่ามันงามโพดถ้างามนะครับ สิไว้เทิงๆหรือไว้ข้างล่างดีพี่น้องว่า นะครับ คอมเมนต์มาเลยพี่น้องคอมเมนต์มาเลยเด้อ เอาเอาทำนี้เนาะพี่น้องเบิ่งทำนี้แหละเนาะ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ